จริงๆแล้วการอ่อยที่ดีนะครับมันคือการอ่อยที่ไม่ได้อ่อยแบบชัดเจนเกินไปจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้เขาชอบเราแน่ๆมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าการอ่อยที่ดีมันคือการอ่อยที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้ถึงพูดกับเราแบบนี้นะเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าวะหรือว่าเราแบบคิดไปเองวะมันคือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแบบสับสนเกิดความคิดแบบว่าสองแง่สองง่ามว่าเฮ้ยคนคนนี้พูดกับเราแบบนี้เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าวะจนทำให้เกิดจินตนาการกลับไปคิดฟุ้งซ่านที่บ้านและนี่แหละคือจุดที่ทำให้คนเราเกิดความรู้สึกคิดถึงหลงไหลกับคนคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมจะบอกครับว่าประโยคไหนที่เราสามารถนำไปใช้อ่อยได้และมันเป็นการอ่อยที่ดูแพงดูเป็นธรรมชาติและสามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยคิดไปไกลได้ทั้งๆที่คำถามอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคุยกับคุณแล้วรู้สึกดีจังบางทีไม่ต้องรู้สึกดีจังอย่างเดียวได้นะรู้สึกสบายใจจังรู้สึกสนุกจังรู้สึกเวลาผ่านไปไวจังอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นคำชมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยการชมแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะชมทุกคนแน่นอนว่าเขารู้แล้วครับว่าการที่เราคุยกับคนทุกคนน่ะเราไม่ได้พูดคำนี้หรอกว่าคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจังสบายใจจังมันต้องเป็นคนที่พิเศษมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยพูดคำนี้ออกมาได้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ครับนั้นเขาจะเกิดความรู้สึกดีกับประโยคแบบนี้ทันทีแล้วบางทีถ้าถึงขั้นหนักหน่อยเขาอาจจะเก็บไปคิดว่าเฮ้ยการที่เราพูดกับเขาแบบเนี้ยเราคิดอะไรกับเขาเปล่าวะเราดูมีความสุขที่ได้คุยกับเขาเนาะเนี่ยเขาจะเก็บอะไรพวกเนี้ยไปคิดแล้วเขาจะคิดว่าเฮ้ยเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันมันต้องพูดแบบนี้กันด้วยเหรอคุณเห็นไหมว่าจินตนาการมันทำงานและผมบอกเลยนะว่าคนเราเวลาตกหลุมรักเวลาเกิดความหลงไหลมันทำงานมาจากการจินตนาการนี่แหละต่อมาข้อที่สองครับอันนี้คือใช้ในกรณีที่ว่าเขาอยากจะรู้เรื่องของคุณผมอยากให้คุณลองตอบแบบนี้ดูครับว่าอ๋ออยากรู้เรื่องนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอดีว่าเรื่องมันยาวอะเดี๋ยวไว้ตอนเจอกันค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมเรื่องนี้มันต้องเจอกันแล้วเล่าให้ฟังมันถึงจะสนุกพิมพ์แชทนะโอ้โหเมื่อยมือไว้วันหลังเจอกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่ามันเป็นเหมือนประโยคแบบว่าเฮ้ยเธอกับเราอะจะต้องได้เจอกันเร็วๆนี้แน่เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวไว้เจอกันจะเล่าให้ฟังแต่คุณไม่ต้องบอกนะว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ไม่ต้องพูดอะไรเลยคุณแค่ทิ้งระเบิดเอาไว้แบบนี้ก็พอว่าเฮ้ยเดี๋ยวไว้เจอกันจะเล่าให้ฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเขาจะกลับไปคิดแล้วว่าเฮ้ยจะได้เจอกันเมื่อไหร่วะแล้วใครต้องนัดวะต้องเรานัดหรือว่าเขานัดวะคุณสังเกตไหมว่าจินตนาการเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วคนเราตกหลุมรักจากอะไรนะจินตนาการถูกไหมเมื่อไหร่จินตนาการทำงานปุ๊บคนเราจะเกิดความรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้ตกหลุมรักมากขึ้นคุณสังเกตดูว่าประโยคพวกนี้ล้วนทำให้เกิดจินตนาการขึ้นทั้งนั้นคุณลองนึกดูสิว่าการที่คนคนหนึ่งคิดฟุ้งซ่านเรื่องเราคิดมากเรื่องเกี่ยวกับเรานั่นแปลว่าอะไรครับความคิดถึงไงครับเห็นไหมว่าความคิดถึงมันทำงานแล้วเขาจะรู้สึกตื่นเต้นอยากคุยกับเราอีกเพราะเราทิ้งระเบิดเอาไว้แบบนี้ไงต่อมาประโยคที่สามครับที่เอาไว้ใช้อ่อยซึ่งอันนี้ผมว่าเด็ดมากเลยนะคือเรื่องนี้จริงๆแล้วคนรู้น้อยมากเลยนะแต่ว่ คุณคือหนึ่งคนในคนส่วนน้อยที่ได้รู้เรื่องนี้ ประโยคนี้มันเป็นการบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคนพิเศษ เพราะคุณกำลังจะพูดความลับบางอย่างให้เขาฟัง ที่คนหลายพันล้านคนบนโลกใบนี้ไม่รู้เรื่องนี้ แต่เขาคือไม่ถึงห้าคนที่ได้รู้ความลับตรงนี้ เพราะฉะนั้นความพิเศษตรงนี้มันทำให้เขาคิดได้แน่ว่าเฮ้ยและความพิเศษตรงนี้มันคือสถานะอะไรวะ คนคุยปะวะ คนสำคัญปะวะ ถ้าพี่น้องมันไม่สำคัญขนาดนี้ มันไม่พิเศษขนาดนี้ คุณเห็นไหมว่าความคิดจินตนาการเริ่มทำงานอีกแล้ว และสุดท้ายมันก็จะไปตกที่คำว่าตกหลุมรักคุณ ชอบคุณ คิดถึงคุณต่อมาประโยคอ่อยอันที่สี่ครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก เป็นมุกที่ทำได้ง่าย แต่ต้องใช้ความใส่ใจสักหน่อยหนึ่ง สมมติคุณไปที่ที่หนึ่งที่คุณกับเขาเจอกันครั้งแรก แล้วคุณจำได้นะ ผมอยากให้คุณลองถ่ายรูปส่งเข้าไปให้เขาดู อันนี้อาจจะไม่ใช่ประโยคนะ แต่เป็นการถ่ายรูปแชะส่งไปให้เขาดู แล้วบอกว่าวันนี้ฉันมาที่นี่ด้วย ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านี้ครับ ไม่ต้องบอกว่านี่เป็นที่ที่เราเจอกันครั้งแรก นี่เป็นที่ที่เรานู่นนั่น ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากกว่านี้ ถ้าเขาชอบคุณ เขาจะนึกออกเอง เขาจะรู้ทันทีว่าเฮ้ย นี่มันที่เราเจอกันนี่ นี่มันร้านที่เราไปครั้งแรกนี่ นี่มันหนังที่เราดูกันเรื่องแรกนี่ อะไรต่างๆพวกเนี้ยนึกออกปะ และการที่คุณทำแบบเนี้ย คุณได้ได้รู้ด้วยว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาใส่ใจคุณมากขนาดไหน เขามีความสนใจในเรื่องคุณมากขนาดไหน ถ้าเขาเห็นปุ๊บเขารู้เลย นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเขาชอบคุณ แต่การที่คุณส่งไปแบบเนี้ย โอเค เขาอาจจะเกิดความสงสัยว่า เฮ้ย คุณจำได้ด้วยเหรอ คุณชอบเขาเหมือนกันหรือเปล่า เห็นปะ จินตนาการเขาทำงาน พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ชอบเขานี่หว่า งั้นเดินเกมเพิ่มดีกว่า พัฒนาความสัมพันธ์เป็น step ต่อไปดีกว่า อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ จากการที่คุณแค่อ่อยเขาโดยการส่งรูปไป โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย แค่นั้นเอง ต่อมาครับ ประโยคใช้อ่อยอันที่ห้า ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยใช้ได้บ่อย ก็คือวันนี้คุยสนุกจังเลย แต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่ออะ ไว้พรุ่งนี้มาคุยกันต่อได้ไหม มีเรื่องอยากเมาส์ต่ออีกเยอะเลย ผมบอกเลยว่าประโยคนี้คุณสามารถใช้ได้บ่อยมาก มันเป็นหลักการเหมือนคุณดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ คุณสังเกตดูดีนะว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันจะไม่เคยจบแบบเรียบๆ ทุกตอนจบของซีรีส์เกาหลี มันจะจบแบบให้คุณรู้สึกสงสัยคาใจว่าเฮ้ยพระเอกจะตายปะวะ นางเอกโดนจับได้ปะวะ เห็นปะ มันจะเกิดความรู้สึกลุ้นอยากดูตอนต่อไปจัง อยากรู้จังว่าพระเอกจะตายไหม มันจะทิ้งปมอย่างเงี้ยไว้เสมอ การทิ้งปมนี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อจิตใจเรา มันทำให้เรารู้สึกอยากหาคำตอบ เกิดความรู้สึกหมกมุ่น รู้สึกคิดถึง และเกิดการรอคอย เฝ้ารอ ถ้าเราเฝ้ารอคนคนหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไร ก็คิดถึงไงเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ ขอไปทำธุระก่อน ในช่วงเวลาที่กำลังคุยสนุก มันก็เหมือนกับการที่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วมาค้างตอนที่กำลังพีค เขาจะรู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณอีกจัง เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะพูด แต่ยังไม่ได้พูดเลย เขาก็จะคิดถึงคุณ อยากคุยกับคุณ และเนี่ยครับก็คือ ห้า ประโยคอ่อยที่มันเป็นธรรมชาติ มันไม่ต้องเปลืองตัว มันไม่ต้องแบบว่าดูแบบว่าชัดเจนเกินไป แต่มันทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกสับสน คิดไปไกล และคลั่งไคล้คุณได้มากขึ้น จริงๆ ถ้าใครอยากรู้เทคนิคดีๆแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าในคอร์ส Addicted เนี่ย ผมจะมี อีบุ๊กที่พูดถึงเทคนิคพวกนี้เป็นร้อยๆข้อเลย ให้คุณเอาไปปรับใช้ นี่ผมเอามาแค่ ห้า ข้อนะ คุณว่าเจ๋งไหม มันเจ๋งมากๆ มันจะมีอีกหลายๆ topic ที่เอาไว้ชวนคุยได้ เวลาที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย อยากได้ประโยคดีเอาไปคุย คำถามดีเอาไปชวนคุย อะไรพวกนี้ คุณสามารถดึงไปใช้จาก อีบุ๊กเล่มนี้ได้เลย ถ้าใครสนใจนะครับ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ